Position ที่ค่อนข้างจะใหม่ในบรรดา position ทั้งหมดนะครับ แต่ก็หลายปีแล้วก็สิบปีแล้วแหละ คราวนี้ เอ่อกฎข้อหนึ่งของมันมันจะมีหลายกฎประมาณว่าแบบว่าต้องมี element ใด ๆ อยู่ต่อจากมัน มันถึงจะใช้ได้ มันไม่เหมือน position fix แล้วก็มันจำเป็นจะต้องไม่ใช้ overflow hidden ข้างบนข้างนอกมัน ซึ่งทำให้ใช้ประโยชน์ได้น้อยอะแต่ว่าก็ก็แล้วแต่นะครับว่าใครใช้ทำอะไร ลองทำดีกว่าจะได้ไม่งง ก็ต้องกำหนด top ด้วยนะ ไม่ก็ bottom ไม่งั้นใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่ top กับ bottom นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรถูกปะ เรามาดูโค้ดกันดีกว่า มันมี div content นะครับ แล้วก็มี section หนึ่งคลาสชื่อว่า sec หนึ่ง มีมาตรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ sec สอง มีมาตรา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง ซึ่งอันนี้พี่ยกและรัฐธรรมนูญฉบับพระกัลยาณไมตรีหรือว่า หรือว่าเราจะได้ยินเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปก หรือรัฐธรรมนูญที่คนชอบพูดกันว่ารอเจ็ดจะประทานเอามาให้คนไทยใช้ว่าบ้านเมืองจะเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ลองอ่านด้วยนะครับ อันนี้เป็น side story เผื่ออยากอ่านเล่นๆ อันนี้นะครับ ใครรู้บ้างว่าเราใช้ sticky ไปใส่ที่ไหนดีครับ เพื่อจะให้เวลาขยับแล้วไอ้คำว่ามาตราเนี่ยมันไล่ตกลงมาด้วย
ใส่ตรง เอช สาม ครับ
อ่า เอช สาม เนาะ ใครเอ่ย
อืมซันครับ
ซันพิมพ์ชื่อไว้ด้วย sticky อย่างนี้ไม่ติดนะครับ ต้องใส่ top ศูนย์ด้วย
Top ศูนย์
ถูกต้อง เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนลงมาตาม element ซึ่ง element ของเจ้าเนี่ย เจ้า เอช สาม อ่ะ มันมีพี่น้องคือ div แล้วก็ เอช สาม แล้วก็ div แล้วก็ เอช สาม แล้วก็ div นะครับ แล้วก็ เอช สี่ แล้วก็ div แล้วก็ เอช ห้า แล้วก็ div แล้วค่อยปิด section ดังนั้นแปลว่ามันจะเลื่อนพี่ใส่ opacity ให้แล้ว เห็นว่ามันจะเลื่อนลงมา จะอยู่ตรงนี้จนกว่ามันจะครบ section อันที่สองก็โดนนะครับ เหมือนกัน อันที่สามก็เหมือนกัน อันที่สี่ก็เหมือนกัน คุ้นๆไหมเหมือนแหละ อินสตาแกรมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้แหละ แต่เขายกเลิกแล้ว อันที่ห้าก็เหมือนกัน แล้วก็เอาไปทำเมนูย่อยได้เนาะ อันที่หกเป็น section ใหม่แล้วนะ มันจะโดนดันเห็นไหมคะ มันจะโดนดันออกไป R แล้วก็หก เออ เวลาใช้จริงเราคงเอา section ครอบทั้งหมดแหละ มันจะได้แบบว่า ตึ้ง แล้วก็เห็นปะเจ๋งมากเลยปึ๊บ เหมือนเล่นเกมเลยนะครับ อันนี้คือ position sticky นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดพี่เอา section มาครอบ โดยไม่สนใจว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ มาตราสองปิด มาตราสอง มาตราสาม มาตราสี่ มาตราห้าอ่ะดูนะ ตึง ตึง ปัง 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 เนาะ sticky เอาไปใช้หลายอย่างมากนะครับ ก็ไปเล่นได้ ถ้าเกิดทำเว็บเป็นแบบโปรเจกต์นะครับ ในการอ่านอะไรก็ตามให้มันไล่ลงมาแล้วให้มันหายไปเมื่อหมดเวลาของมันแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพี่บอกว่าให้ section อะ overflow overflow หมายถึงถ้าเกิดล้นก็เออมาจะเกิดอะไรขึ้น เป็น hidden เนี่ยไม่ได้ เพราะมันถือว่าการขยับของมันคือ overflow นะครับ ใช้ไม่ได้เลย auto ก็ไม่ติด ใช้ได้แค่ visible นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ก็หมดแล้วสำหรับเรื่อง position ทำไมถึงยาก ยากเพราะมันต้องจินตนาการแล้วเข้าใจกฎเกณฑ์ให้มันถูกนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดสอนในคลาสนี้จะมีการวาด coordinate ให้ดูนะครับ มีการจำลองภาพให้ดูของจริงเป็นแบบจับต้องได้นะครับ แต่เรียนออนไลน์ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำแลบกิ้งกัน จริงๆแล้ว แค่นี้ก่อน ปึ๊บก่อน